เด้งเด้งเด้งอ่ะเดี๋ยวขอชิมตัวนี้เหมือนตัวนี้จะแบบ เหมือนกันอะความ ไม่มีแบบนุ่มกว่ากันไปสักเท่าไหร่ ก็คือ ยังเป็น texture ที่ต้อง ใช้การบดเคี้ยวที่หนักพอสมควร แต่ไม่ได้ถึงกับหนักเท่าควายจี่ที่แบบต้องอมไว้ก่อน แล้วก็ค่อยแบบ ค่อยๆกินสัมผัสไป เนี่ย ใครอยากกินก็ลองไปหาดูไม่รู้กี้จะติดตะกร้าให้ได้หรือเปล่า ได้อยู่ ถ้าเกิดว่าใครอยากอันนี้เดี๋ยวกี้ติดตะกร้าให้ คนลองดูว่าไอ้หนังควายจี่เป็นเมนูอาหารได้อีกบ้างทำเป็นเมนูอะไรนะครับ ลองคอมเมนต์เข้ามา